อาโป จะ เทวา ปะฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคะมุง วะรุณาวะรุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เบนทูจะเทวาสหลีจะ อาสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเสฏโฐ สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริ t กาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมะจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิ สิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคา อาคูเทวายัสสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โม โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหโอทาตะไคยหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจิวิจักขณาสทามตา หาละคะคชา มิสกาจะยะสสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิ วัสสติทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงว วนัง เขมิตาตุสิตายามา อัฏฐกาจะ ยสัสสิโน สัมพิตกาละมะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อัฏฐาคูปะนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามัณวะเยนะ อาคัจฉุง เย จัญเญ สะทิสา สะหะ ปะวุฏฐะชาติมักขีลัง โอคะติณณะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุภัมมา ปะระมัตโตจะ ปุตตะอิทธิมะโตสหะ สันนังกุมาโร ติสโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะธัมมะโลกานัง มหาธัมมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากาโย ยัสสสิโน ทะเสเต ทัสสะทา ทะเสฏฐะอิสราอาคู ปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคา หาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเว สพมะเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัสสะมันทิยัง เอถะคันนะหะถะพันธะทะ ลาเคนะพันธะมัตถุโว สะมันตาปะริวาเรถะ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันนะหะเสนัง อเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะ สารังกัตวานะเพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโต สวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังคุตโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต มะละเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะลาเคหิปะกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง อิสิ วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปถุชนิโกอนาลิโยอนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตกิริ กิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาลิโยอนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกต กตมาจะสา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณปิทุกขังโสกปิริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชันนลาปันติตัมปิทุกขัง ทังขิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสะมุทโยอริยสัจจังยายันตนะหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหกตา ตตระตตลาภินันทินีเสยยทีทังกามาตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสะวิราคะนิโรโท จาโคปฏินิสโคมุติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นิโรโทจาโคปฏินิสโคมุติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสะมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสะมุทโยอริยสัจจัง ปหาตปันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสะมุทโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกข ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตปันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญา ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีไวจเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏทังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุตังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมะละเกสพัมมะเกส ทัสสมณพัมมณียปชายสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจายาสิงยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏทังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมะละเกสพัมมะเก สัสสมณพัมมณียปชายสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจายาสิงญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิ นัตถิธานิปุณพโวติอิธมะโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมักสมิงจะปนะเวยากาลนัสสมิงพัญญมาเนอายสมะโต จนทัญญสวิละชังวิตมานังธรรมะจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมะจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคาทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังตมาเนนวาพัมมะเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวนังสัตตังสุตตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัตตังสุตตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัตตังสุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวนังสัทธังสุตตวาปรานิมิตวัสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรานิมิตวัส วะสวัตตีนังเทวนังสตังสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเมตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสมาเนนวาพัมมเนนวาเทเวนวามาเลนวาพัมมุนาวาเกนะกิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพัมมโลกาสัทโทอปุคคัจฉิอายัญจะทัสสะสิสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิตัมปเวทิอัปปามาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภควาอุทานังอุทาเนสิอายาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิตังอายสมัตโตโกนทัญญสะ อัญญาโกนทัญโยตะ ตะเววะนามังอโหสิติเก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสิบธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานิยิโกปัจจตังเวทิตโปวินยูหิติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปะสมนังธัมเมธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพพะ สัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุส สัจจาสพังละสังเยปิวิสุนลาสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัตเกเตมุนิสลา ซีเซปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเลสัพพกุณากโลหัตเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจตคิเนโกนทัญโยปิตปาขสมิงโมกัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสสโปจมหานาโมอุปาสุงวามสตเกเก สันเตปิตภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวาทโกโซไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณากโลปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสิวลีเทลาปัญจอิเมชะ ชตานะลาเตติลกามะมะเสสสีติมหาเทราวิจิตาชินะสาวกาเอตาสิ สีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชาลันตาสีละเตเชนะอังคัมมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังชชคังปัจจโตอาสิวะเมอังคุลิมาลกังคันธโมลาปลินตันจะ อาทานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสปกทสันติตาชินานา นาวาลสังยุตตาสตัปกะลังกตาวาตปิตาทสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินยันยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธา สัมพุทธปัญชเลชินะปัญ ปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปเนนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตารายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเลติ สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสมะพินิมิตาสาวุธันตังคลี เมขลังอุทิตาโคลัสเสนามาลังทานาทิธัมมวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิยุจิตสัพพะติงโคลัมปนาละวกมะกมะทัตยคังคันติสุทันตะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคีลิงขชวลังอติมัตตภูตังตาวาคิจักมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลาวันตังอิทธิพิสังกตมโนชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานะกัทมุทลังอิวคัพพินียาจินจายะทุตถวจนังชนากายมัชเชสันเตนะโสมาวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทธมหิติงพุทเทนะเทระพุจเคนะธรรมาปยันโตอิทูปะเทสะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวันตุเตชยมังคลา นิ ทุกขหัตถิทิปุจเคนะสุทัตถหัตถังพมัง วิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังญาณคเดนะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเลตวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหิทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพัมมาจริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิ กตวานาลพันตัตเถปทักขิเนภวตุสาภมังคลังลักขันตุสาภเทวตาสาภพุทธา นุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลักขันตุสาภเทวตาสาภธรรมานุภาเวนะ นุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลักขันตุสาภเทวตาสาภสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันนิวิหาระ ละวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหาระมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคาคมาจะอิสลาสัม สัปปา นะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทะมาตาอัฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังป จิต จะเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจิระ สัทธังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัปปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังส มิทังนุ เนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขัน ติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขภายปัตตาจนิโสกจนิพพยาโสกปัตตาจนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัพ ทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิละตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคละคาถาสุมังคละ โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเช นะ รักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชระคังปัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานัน จะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชระคังปัทมิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศล ของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอด จากภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการ วิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐี